พวกเราเชื่อว่าความสุขสร้างเองได้ ได้รู้จักอะไรใหม่ ๆ ไปพร้อมๆกัน
สุขแบบมีสีสัน ได้เพื่อนแถมรอยยิ้มที่กว้างกว่าใคร
สุขกันพร้อมหน้า ได้ลองรสชาติที่เราสร้างขึ้นเอง
สุขปะเนี่ย
สุขกำลังดีเลย ได้หัวเราะด้วยกันตลอดเวลา
ได้หัวเราะด้วยกันตลอดเวลา
สุขที่ได้เที่ยวและดูแลธรรมชาติไปด้วยกัน สุขทันทีปลายปีต้องเที่ยวไทย
หนูเอาตำป่าค่ะ
สุข
แล้วก็ตำข้าวโพดไข่เค็มพริกหนึ่งเม็ดแต่ตำป่าเผ็ดค่ะ
ที่ได้ยก สุขที่ได้ลิ้มรสกับบรรยากาศใหม่ๆ สุขฉ่ำ สุขที่ได้เพื่อนใหม่ สุขทันที ปลายปีต้องเที่ยวไทย
ความสุขของคนทำคอนเสิร์ตอย่างผมอะเหรอ
สุขที่ได้ฟัง สุขที่ได้ชม ก็คือการได้พบสิ่งที่ไม่เคยพบ ได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น สุขที่ได้คิด สุขที่ได้ร้อง เรียบร้อยอร่อยมาก
บอกแล้วว่าอร่อยต้องลอง
สุขที่ได้ปลดปล่อยพลัง
โอ้โห
สุขที่ได้ท้อง มาสิ มาเชื่อป๋า สุขทันที ปลายปีต้องเที่ยวไทย
แล้วก็ไก่ทอดสองชิ้นด้วยค่ะ
ความสุขสำหรับคนรักเสียงเพลงแบบผมน่ะเหรอครับ สุขที่ได้ขอ